โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วันที่หนึ่งเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะฟังสาระ
Today is first October twenty twenty-two,
ของเมรีในวันนี้
and we shall listen to the essence of today's Murli.
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานขอให้มีความนับถือต่อกันและกัน
In the essence, Baba says, sweet children, have regard for one another.
อย่าได้พิจารณาตัวลูกเองว่าฉลาดมากๆจงเก็บไว้ในสติ
Don't consider yourself to be very clever.
ปัญญาของลูกว่าการกระทำอะไรก็ตามที่คนอื่น
Keep it in your intellects that whatever actions others see you perform,
เห็น ลูกแสดงพวกเขาก็จะทำอย่างเดียวกัน
they will do the same.
คำถามของเมรีในวันนี้ก็คือเพื่อ
The question from today's Murli is, in order to make
ที่จะ สร้าง stage ไหนให้แข็งแรงที่ลูกนั้นจำเป็นจะต้อง
which stage strong
เพียรพยายามอย่างมากๆคำตอบในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับ
do you need to make a lot of effort? Answer, while living at home with your families,
ครอบครัวของ ลูก สำนึกรู้ของสามีและภรรยาของลูกก็ควรจะจบลงอย่างสิ้นเชิง
your awareness of husband and wife should end completely.
ขออย่าได้มีสำนึก รู้เช่นนั้นใ
Let there not be any such awareness in your minds.
ดๆอยู่ในจิตใจของ ลูก เราดวงญาณนั้นคือพี่น้อง
We souls are brothers.
ชายเป็นลูกของประชา บิดาบรามา
The children of Prajapita Brahma are brothers and sisters.
คือพี่น้องชายพี่น้องหญิง มันใช้
It takes time to make this stage strong.
เวลาที่จะทำให้ state หรือสภาพเช่นนี้แข็งแรงในขณะที่มีชีวิตอยู่ด้วยกัน
While living together,
อย่า ได้ให้ไฟ
do not let the fire of vice
ของกิเลส นั้นจุดขึ้นมาในตัวลูก ไม่ควรที่จะมีการโจมตี
ignite in you.
ของอาชญากรรมใดๆ
There should be no criminal assault.
ฝึกฝนสิ่งนี้จดจำพ่อผู้ที่เป็น
Practice this.
หัวน้ำตาล
Remember the Father who is the saccharin of all relationships.
ของทุกความ สัมพันธ์ บาบาพูดว่าลูก นั้น
So Baba says we have to
จะต้องฝึกฝนที่จะอยู่ในสำนึกดวง
practice
ญาณ
becoming soul conscious
ที่จะเห็นกันและ
every moment and see one another
กัน ในสายตาของ การเป็น
with this drishti
ดวงวิญญาณ
of being a soul
และคนอื่นก็เป็นดวงญาณด้วยสาระของคุณธรรมเพื่อการ
and the other also as a soul. The essence for Dharna from today's Murli, first point,
ปฏิบัติในวันนี้ จุดแรก ให้จับมือกันและ กันอยู่อย่างร่วมมือแล้วก็ทำตามสีหมัดของพ่ออย่างต่อเนื่องเรื่อยๆจดจำพ่อผู้ที่เป็นหัวน้ำตาล
hold on to one another's hand, be cooperative, and continue to follow the Father's Shrimat. Remember the Father,
ของ ความสัมพันธ์ทั้งหลาย
who is the saccharin of all relationships,
ด้วยความรักอย่างมากๆจุดที่สองดังเช่นที่พ่อให้
with a lot of love.
ความนับถือกับลูก
Second point,
ทุกคน
just as the Father gives regard to every child,
ดังนั้น ให้ทำตามพ่อในหนทางเดียวกัน
so follow the Father in the same way.
แน่นอน จงให้ความนับถือกับซีเนียร์ หรือผู้อาวุโสของลูก
Definitely give regard to your seniors.
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวัน
Bapdada's blessing for us children today is,
นี้ขอให้ ลูกนั้นจงมาเป็นตัวของประสบการณ์
may you become an embodiment of experience
ผ่าน บทเรียน ไม่มีอะไรใหม่
through the lesson of
แล้วก็ข้าม
nothing new,
อุปสรรคทั้งหลายไป
and overcome all obstacles
ได้โดยการพิจารณามันว่าเป็นเกม
by considering them to be a game.
สามขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวของประสบการณ์
I repeat, may you become an embodiment of experience
ผ่าน บทเรียน ไม่มีอะไรใหม่
through the lesson of nothing new,
แล้วก็ข้าม อุปสรรคทั้งหลายไปได้โดยการพิจารณามันว่าเป็นเกม
and overcome all obstacles by considering them to be a game.
อย่าได้กลัวที่จะเห็น อุปสรรค
Do not be afraid on seeing obstacles.
ลูกนั้นกำลังจะมาเป็น
You are becoming idols.
ไอดอลและดังนั้น
And so there will definitely be a little hammering.
แน่นอนก็จะมีการตอก ย้ำ เล็กๆน้อยๆและ มันโดยการมีการตอกย้ำเท่านั้นที่
It is only by being hammered
ลูกนั้น
that you will become fine.
จะมาเป็นผู้ที่ดีได้
The further ahead you move,
ลูกนั้นเคลื่อนไปข้าง หน้าเท่าไหร่
the more storms
ลูกก็จะต้องข้ามพายุไปมากตามนั้น
will have to cross. Baba says the more,
อย่างไรก็ตาม
the further ahead you move,
พายุเหล่านั้น
the more storms you will have to cross.
จะมาเป็น ของขวัญที่จะทำให้ลูกมีประสบการณ์
However, those storms will become a gift
เพราะฉะนั้น อย่าได้คิดว่าฉัน นั้นคือผู้เดียวผู้ที่จะต้องเผชิญอุปสรรคเพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์หรือ
to make you experienced. Therefore, do not think, am I the only one
เปล่า เลยจง
who has to face
ต้อนรับมันให้มาเมื่อ
all obstacles
บทเรียนไม่มีอะไรใหม่
in order to become experienced?
หนักแน่นแล้ว
No,
อุปสรรคนั้น
welcome them to come.
ก็จะมาเป็น
When the lesson of nothing new is firm, obstacles will seem like a game.
เหมือนกับ เกมได้ คติพจน์ในวันนี้ เมื่อลูก
Today's slogan is,
นั้นมี คุณสมบัติพิเศษ
when you have the speciality of truth,
ของสัจจะ ประกายของดวงญาณซึ่งเป็น
the sparkle of the soul,
เพชร ก็จะแผ่กระจายออกไปในทุกๆที่ได้โดยอัตโนมัติ
the diamond automatically spreads everywhere.
สาม เมื่อลูกนั้นมีคุณสมบัติพิเศษของสัจจะ
I repeat, when you have the speciality of truth,
ประกายของดวงญาณเพชร
the sparkle of the soul,
ก็จะกระจายไปในทุกๆที่ได้โดยอัตโนมัติ
diamond automatically spreads everywhere.
อัจฉะโอมชานติ
Acha, Om Shanti.